มีแต่งยอยตรงแขนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีกระดุมสองเม็ดนะคะ จะแบบใส่เป็นโค้ทนะคะ เพื่อนๆขาใส่เป็นโค้ทยาวเลยนะคะ เพราะว่าตัวชุดเนี่ยยาวถึง สี่สิบ นิ้วเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สามสิบเก้า สี่สิบ นะคะ รวมยอยด้วย เดี๋ยวเมย์ใส่ให้ดูนะคะ อกได้ถึง สี่สิบแปด นิ้วเลยนะคะ เพื่อนๆ ตั้งแต่อก สามสิบหก ถึง สี่สิบแปด ใส่ได้ นะคะ นี่เป็นโค้ทตัวยาว นี่ นี่ค่ะ มีกระเป๋าด้วย คือเนี่ยจะมีผ้าพันคอให้ด้วยนะคะ ในตัว ในตัว เราจะใส่ปล่อยแบบนี้ เก๋ๆ หรือจะแบบพันแบบเนี้ย เพื่อนๆ พันคอด้วย คือต่างประเทศนะ เก็บเลยนะนี่ ถ้าใครมีแพลนจะไปเที่ยวต่างประเทศช่วงเกษียณอายุเนี่ยค่ะ อยากให้เก็บเลย รุ่นนี้สวยมาก นะคะ สำหรับราคานะคะ เพื่อนๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคา ปกติ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆ ปกติราคา สี่พันสองร้อย บาท เหมยให้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น รวมส่งฟรีให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ปัก ดอกไม้หวานๆกระจายแบบนี้ทั้งตัวเลยนะคะ เพื่อนๆ